วัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องแก้วตาพระเครื่องอีกเช่นเคยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรโดยตรงที่เบอร์ 0614900116 ค่ะ เบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ พี่ๆท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ สามารถแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรน้องได้เลยค่ะ แก้วตาพระเครื่องนะคะ เปิดพระบ้านพระเหมาให้พี่ๆนะคะ วันนี้ 22 รายการเลยนะคะ ราคาแบ่งปันค่ะพี่ๆ EP นี้นะคะ มีราคาพิเศษให้พี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ แบ่งปันให้องค์ละ 300 บาทนะคะพี่ๆ และ 600 บาทเท่านั้นค่ะ หมายเลข 1 ถึงหมายเลข 12 นะคะ พี่ๆ แบ่งปันให้พี่ๆทั้งหมดองค์ละ 300 บาทค่ะ ส่วนหมายเลข 13 ถึง 22 นะคะ น้องแบ่งปันให้องค์ละ 600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ พระน้องนะคะเป็นพระบ้านพระเหมานะคะ มาหลากหลายที่มาเลยนะคะพี่ๆ พี่ๆต้องดูให้ชอบดูให้ถูกใจตัวเองนะคะ เพราะว่าราคานี้นะคะ น้องยังไม่มีรับประกันให้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนนะ อยากปิดองค์ไหนทักหาน้องได้เลยค่ะ หรือโทรเบอร์โทรน้องได้เลยค่ะ น้องเริ่มองค์ที่ 1 ให้เลยนะคะ องค์ที่ 1 ค่ะพี่ๆ เปิดด้วยสมเด็จค่ะ องค์นี้นะคะ หมายเลข 1 นะคะ อยากปิดพระอย่าลืมแคปหมายเลขนะคะ แจ้ง EP น้องได้เลยนะคะ เพื่อความชัวร์แน่นอนค่ะพี่ๆ ใครเข้ามารับชมครั้งแรกนะคะ น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะคะ พี่ๆ เวลาน้องลงคลิปนะคะ พี่ๆ จะได้รับชมเป็นคนแรกๆนะคะ องค์นี้นะคะ สมเด็จเนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ หมายเลข 1 นะคะ เปิดให้พี่ๆที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ สมเด็จหมายเลข 1 นะคะ วันนี้เปิดพระสมเด็จเยอะเลยนะคะ พี่ๆ อย่าลืมแจ้งหมายเลขน้องนะ ต่อไปองค์ที่ 2 ค่ะพี่ๆ เนื้อแบบนี้ค่ะ หมายเลข 2 นะคะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆ สมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่โตะค่ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ พี่ๆ เดิมๆแบบนี้ค่ะ เลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ องค์ละ 300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ หมายเลข 2 นะคะ ต่อกันด้วยหมายเลข 3 ค่ะพี่ๆ หมายเลข 3 นะคะ หมายเลข 3 ค่ะพี่ๆ องค์นี้สมเด็จ น้องให้แคปก่อนนะคะ สมเด็จนะคะ ปกโพหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆ องค์ใหญ่หน่อยนะคะ องค์นี้นะคะ สวยๆเดิมๆค่ะพี่ๆ สมเด็จปกโพของหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลัง เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆเปิดให้องค์ละ300บาทเท่านั้นนะคะ EP นี้ EP พิเศษกันเลยทีเดียวนะคะ ด้านบนค่ะพี่ๆถ้ายังดูไม่ชัดนะคะอยากได้รูปเพิ่มเติมบอกน้องได้เลยค่ะ แล้วก็ ขอให้น้องถ่ายรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆน้องขอขยับไฟแป๊บหนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะองค์ที่3ค่ะ ต่อกันด้วยองค์ที่4ค่ะพี่ๆเปิดสมเด็จรัวๆเลยนะคะ พระสมเด็จค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะองค์ที่4ค่ะ หน้าคมๆแบบนี้ค่ะซุ้มชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆด้านข้างค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ถูกตาต้องใจพี่ๆท่านใดนะคะอย่าลืมนะคะ โทรเบอร์โทรหาน้องได้เลยค่ะ ทักมาขอรูปเพิ่มเติมก็ต้องแอด ID Line นะคะเบอร์โทรน้องนะคะแอด ไลน์ได้ค่ะโทรได้แอดไลน์ได้นะคะ ค่าจัดส่งนะคะพี่ๆน้องคิดอยู่ ปลายทางนะคะ บ้านละ50บาทนะคะพี่ๆถ้าพร้อมโอนเลยน้องจะส่งให้ฟรีค่ะ ปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่มนิดนึงนะคะ ต่อกันด้วยองค์ที่5ค่ะพี่ๆสมเด็จเกศชัยโยองค์นี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเนื้อแตกแบบนี้เลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะองค์ที่5ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้าง สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆเปิดให้ที่300บาทเท่านั้นค่ะ หมายเลข6ค่ะพี่ๆองค์ต่อไปหมายเลข6นะคะ องค์นี้นะคะ สมเด็จนะคะ พระราชสังวรพิมลค่ะพี่ๆอันนี้มีกล่องนะคะเดี๋ยวน้องหยิบกล่องให้ดูก่อน นี่ได้มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะของหลวงปู่โตะค่ะพี่ๆวัดประดู่ฉิมพีนะคะกทมค่ะองค์นี้นะคะ พระราชสังวราพิมลนะคะองค์นี้นะคะมีกรอบแบบนี้เลยค่ะเนื้อแบบนี้ค่ะพี่ๆหมายเลข6นะคะ ดูขอบข้างค่ะเนื้อเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะ พระบ้านพระเหมานะคะพี่ๆด้านหลังมีหลวงปู่โตะนะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆแถม รูป หลวงปู่ให้นะคะ องค์นี้นะคะ องค์ที่6นะคะพี่ๆแถมรูปหลวงปู่ให้นะคะ ได้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยค่ะ องค์นี้หมายเลข6ค่ะ ต่อกันด้วยหมายเลข7ค่ะพี่ๆสมเด็จคู่ค่ะ สมเด็จคู่แบบนี้นะคะ หมายเลข7นะคะ เก่าๆแบบนี้ค่ะพี่สวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีปั๊มตายางนะคะ ขอบข้างค่ะ ดูกันช้าๆชัดๆนะคะพี่ๆดูกันช้าๆชัดๆนะคะ จะได้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหน้านะคะ องค์ที่7ค่ะ ต่อกันด้วยองค์ที่8ค่ะพี่ๆสมเด็จเกศชโยค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ องค์นี้มีคราบแบบนี้ค่ะ แตกลายงาแบบนี้เลยค่ะพี่ๆด้านข้างค่ะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านบน องค์นี้องค์ที่8นะคะพี่ๆหมายเลข1ถึงหมายเลข12นะคะ EP นี้ เปิดราคาพิเศษให้เลยค่ะพี่300 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้แบ่งปันให้แล้วนะคะ พี่ๆชอบพี่ๆถูกใจนะคะ โทรมาได้เลย ต่อกันด้วยองค์ที่9ค่ะพี่ๆองค์ที่9นะคะ เก่าๆเดิมๆค่ะพี่ๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหน้าค่ะพี่ๆด้านหน้าค่ะพระสวยๆชัดๆแบบนี้ค่ะพี่ๆแตกลายงาแบบนี้ค่ะ องค์นี้นะคะ องค์ที่9ค่ะ องค์ที่10นะคะพี่ๆองค์ต่อไปองค์ที่10นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อเงินเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ ดูที่ฐานค่ะ พระองค์นี้หมายเลข10นะคะ อยากปิดพระนะคะ อย่าลืมแจ้ง EP และหมายเลขนะคะพี่ๆ ต่อไปองค์ที่11ค่ะพี่ๆต่อกันด้วยองค์ที่11นะคะ ไปกันเร็วๆเลยนะคะ องค์นี้จะเป็น หลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆด้านหลัง หมายเลข11นะคะ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดแบบนี้นะคะ ถ้าดูไม่ชัดนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลข12ค่ะพี่ๆหมายเลข12นะคะ พระพุทธชินราชค่ะ องค์นี้นะคะมีกล่องมานะคะพี่ๆมีกล่องนะ พระพุทธชินราชพิมพ์แต่งฉลุลอยองค์ค่ะพี่ๆรุ่นจอมราชันนะคะ องค์นี้สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ พระสวยๆแบบนี้ค่ะ คมๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ รุ่นจอมราชันค่ะ องค์ที่12นะคะพี่ๆองค์นี้นะ ต่อไปนะคะ องค์ที่13ถึง22ค่ะพี่ๆเปิดให้ที่องค์ละ600บาทเท่านั้นค่ะ ราคาแบ่งปันนะคะ ราคานี้นะคะ ขอพี่ๆอย่าต่อรองน้องเลยนะคะ เพราะว่าแบ่งปันให้ในราคากันเองแล้วนะคะ องค์ที่13ค่ะพี่ๆเหรียญเนื้อเงินอาจารย์โงกิมโคยค่ะ นานทีจะได้มานะคะพี่ๆพี่ๆหลายท่านโทรมานะคะแบบว่ามีคนปิดไปแล้วนะส่วนมาก ถ้าใครผ่านมาเจอก็ถ้าถูกตาต้องใจนะคะพี่ๆรีบทักรีบโทรมาเลยนะคะ น้องมีมา2องค์เท่านั้นนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะ ท่านอาจารย์โงกิมโคยค่ะ หมายเลข13นะคะ เนื้อเงินค่ะ ต่อไปหมายเลข14ค่ะพี่ๆหมายเลข14ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆพระหมายเลข14นะคะเอ้ยเหรียญอาจารย์โงกิมโคยนะคะ หมายเลข14ค่ะ หน้าชัดๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะ หมายเลข14นะคะ เปิดให้ที่องค์ละ600บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ ต่อกันด้วยหมายเลข15เลยค่ะ หมายเลข15นะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆหลวงพ่อกวยนะคะ เก่าๆเดิมๆค่ะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้ดูขอบข้างกันค่ะ ด้านหลังนะคะ น้องหมุนให้ดูขอบข้างๆนะคะ โดยรอบๆนะคะ ชัดๆ เหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆ หมายเลข16ค่ะ หมายเลข16นะคะ หลวงปู่สุขค่ะ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ๆเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะดูขอบข้าง ด้านหลังนะคะมีคำว่าที่ระลึกค่ะ อีกด้านค่ะพี่ๆ หลวงปู่สุขนะคะองค์ที่16ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆหลวงพ่อกั่นค่ะ หมายเลข17นะคะพระหลวงพ่อกั่นค่ะ25หรือ246 2469ค่ะพี่ๆ หลวงพ่อกั่นนะคะเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆเนื้อเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะขอบข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ อีกด้านนะคะ หากชอบหากถูกใจนะคะ โทรสายด่วนสายตรงมาที่เบอร์โทรน้องได้เลยนะคะ หรืออยากได้รูปเพิ่มเติมอีกสักนิดก่อนตัดสินใจปิดก็ทักมาได้ค่ะพี่ แอดไลน์ ID ด้วยเบอร์โทรน้องมาได้เลยค่ะ แก้วตาพระเครื่องนะคะ องค์นี้นะคะพระปิดตาค่ะหมายเลข18นะคะเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ อันนี้ไม่ใช่สีติดนะคะมันเป็น มือน้องเปื้อนอยู่แล้วค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ๆมีร่องรอยแบบนี้ค่ะมียันแบบนี้นะคะองค์นี้นะคะถ้าพี่ๆชอบพี่ๆถูกใจนะคะ หมายเลข18ค่ะ600บาทค่ะ ต่อกันด้วยหมายเลข19ค่ะพี่ๆองค์นี้นะคะ มาพร้อมกล่องกันเลยทีเดียวค่ะเหมาได้มานะคะพี่ๆ พระสมเด็จค่ะ อนุสรณ์100 ปีนะคะพี่ๆองค์นี้นะคะ สมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ มีกล่องแบบนี้ค่ะวัดระฆังนะคะ วัดระฆังโคสิตารามค่ะพี่ๆ2515ค่ะ เก่าๆเดิมๆค่ะพี่ๆเก่าๆเดิมๆค่ะ ด้านหน้ายังชัดๆแบบนี้นะคะพี่ๆด้านหลังค่ะ องค์นี้มาพร้อมกล่องกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆมาพร้อมกล่องกันเลยนะคะ หมายเลข19นะคะ ต่อไปหมายเลข20ค่ะ สมเด็จพิมพ์แหวกม่านค่ะองค์นี้ก็มีกล่องมาให้นะคะพี่ๆน้องได้กล่องมาด้วยนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามค่ะจังหวัดชัยนาทนะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขอบข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ <coughs> ขอแห้งนิดนึงนะคะพี่ๆนี่ขอบอีกด้านหนึ่งค่ะด้านข้างอีกด้านนะคะ สมเด็จแหวกม่านเนื้อสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ๆหมายเลข20นะคะ โอ้ย ต่อกันด้วยหมายเลข21ค่ะพี่ๆ พระนางพญาค่ะ พระนางพญาองค์นี้นะคะเนื้อเดิมๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ๆ เงาๆเลยนะคะองค์นี้ขอบข้างนะคะ นี่ด้านหลังค่ะ อีกด้านนะคะ ดูฐานค่ะพี่ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ เปิดให้ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ พร้อมโอนจัดส่งฟรีแน่นอนค่ะ ปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่ 22 แล้วค่ะพี่ๆ พระปิดตาค่ะ องค์นี้นะคะ พระปิดตา เก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะพี่ๆ ด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ หลังแบบแบบนี้นะคะ พี่ๆ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พิมพ์หลังแบบแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆค่ะ ดูที่ฐานนะคะ น้องพยายามหมุนให้ดูช้าๆชัดๆนะคะ ทุกองค์นะคะ พี่ๆจะได้ตัดสินใจในการเช่าบูชาได้ง่ายขึ้นนะคะ EP นี้นะคะ 22 องค์น้องก็หยิบให้ดูครบทุกรายการแล้วนะคะพี่ๆ หากพี่ๆสนใจเช่าบูชาพระนะคะ โทรมาที่เบอร์โทรน้องได้เลยค่ะ 0614900116 ค่ะ เบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ แก้วตาพระเครื่องยินดีตอบพี่ๆทุกท่านค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ EP นี้พูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ